สงกรานต์ปีนี้คาดว่าน่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านจำนวนมากนะครับ แล้วก็เช่นกันอุบัติเหตุก็คาดว่าน่าจะสูงเช่นกันปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ทั้งประเทศไทยมีผู้บาดเจ็บจากการเดินทางเนี่ยเกือบ 20,000 รายเลยนะครับมีผู้เสียชีวิต 351 ราย ในเขตสุขภาพที่ 9 นครชัยบุรินทร์ของเรานะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ 2,200 กว่ารายนะครับ โดยเสียชีวิตประมาณ 25 ราย หลักๆ ก็คือจากการเมาสุราแล้วก็ขับรถนะครับ ดังนั้น มาตรการดื่มไม่ขับขับไม่ดื่ม และคำขวัญนะครับ3มสวมหมวกใส่แมสไม่เมานะครับ อยากให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ช่วงนี้เรายังมีโควิดระบาดอยู่ ก็คงต้องขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ตรวจ ATK ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ลดความเสี่ยงนะครับ จากการที่จะไปกินข้าวร่วมกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็ถือปฏิบัติตนแบบ New Normal นะครับ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ขอย้ำนะครับ ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด แล้วก็อย่าลืมเรื่องการดูแลตัวเองนะครับ แบบครอบจักรวาล สวมหมวกใส่แมสไม่เมานะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ สวัสดีครับ